สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราไปกันที่กระทรวงศึกษาธิการไทย เป็นเจ้าภาพร่วมจัดการประชุม SEAMEO Congress สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กระทรวงศึกษาธิการประเทศสมาชิก SEAMEO และกระทรวงศึกษาธิการไทย เป็นเจ้าภาพร่วมจัดการประชุม SEAMEO Congress สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแสวงหาแนวทางปฏิบัติที่ดีด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมในยุคดิจิทัล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกชัยกี่สุขพันธ์ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า ปัญหาและอุปสรรคของการพัฒนาครูในประเทศไทย ไม่ได้อยู่ที่งบประมาณ แต่อยู่ที่วิธีการคิดและกรอบกระบวนการของการพัฒนา โดยเชื่อว่าครูทุกคนอยากพัฒนาทักษะด้านสื่อดิจิทัล ซึ่งถ้ากำหนดกรอบการเรียนรู้ ให้เวลาและสร้างสื่อที่ครูสามารถเข้าถึง เชื่อว่าครูส่วนหนึ่งจะพัฒนาในเรื่องนี้ได้ รวมถึงใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทั้งนี้งาน SEAMEO Congress สองพันยี่สิบเอ็ด
Another thing we saw was that the Thai government adopted Enjoy Science active learning model.
ใน ครั้งนี้ มีผู้ แทนภาครัฐ นักวิชาการ นักวิจัย ผู้แทนสถาบันการศึกษาทั่วอาเซียน ร่วมประชุม ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กว่า เก้าพันห้าร้อย คน โดยบทสรุปที่ได้ภายในงาน จะถูกส่งมอบต่อยังผู้กำหนดนโยบายด้านการศึกษาแต่ละประเทศ เพื่อวางแผนกำหนดกรอบนโยบายที่เหมาะสม ตามบริบทของประเทศนั้นๆต่อไป
Another thing we saw was that the Thai government adopted Enjoy Science's active learning model approach.
เรื่องของการพัฒนาครูเนี่ยปัญหาที่เราพบเนี่ยเราไม่ได้พบว่าปัญหาอยู่ที่งบประมาณ ปัญหาอยู่ที่ครูได้รับการพัฒนาเนี่ยและประสิทธิภาพการใช้งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจะเป็นอย่างไรมีการ พัฒนาในสิ่งที่ครูก็ต้องการครูก็อยากได้ แล้วก็ครูเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากเพราะงั้นในลักษณะของ การที่ครูจะเป็นผู้ที่ไปจัดการเรียนการสอนเพื่อสำเร็จผลที่ดีกับผู้เรียนเนี่ยสิ่งสำคัญมากก็คือ ครูจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการและต้องการได้รับการพัฒนาคือประเด็นอะไรนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกเลือกรูปแบบเลือกเนื้อหาเลือกวิธีการที่ตัวเองสามารถจะปรับตัวและเรียนรู้ได้เพราะงั้นสิ่งที่อยากเห็นก็คือ อนาคตครูเนี่ยจะต้องสอนนักเรียนเนี่ยไม่ได้สอนให้เขาว่าเขาต้องเรียนอะไรเรียนได้กี่หน่วยกิตถึงจบจะต้องสอนให้เขาสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้างในสิ่งที่เราสอนเขาแล้วก็ในการจัดสรรงบประมาณในที่นี้เนี่ยผมว่า เป็นส่วนที่จะต้องมีความต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะตามนโยบายเมื่อผู้กำหนดนโยบายไม่อยู่งบประมาณก็ไม่มีผมว่านี่สำคัญมาก คือคือประเด็นที่ใน SEAMEO เท่าที่ได้ตามนะในในสิ่งที่สำคัญมากก็คือ เราพบว่าขณะนี้เนี่ยเราต้องให้ความสนใจกับ สิ่งที่เป็นการจัดการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมและก็เสมอภาคของ ทุกกลุ่มนะครับ ต้องพัฒนา คนหรือว่าบุคลากรหรือผู้เรียนให้มีทักษะสูง นะเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครูเป้าหมายสำคัญมากก็คือครูจะต้องสามารถปรับตัวในเรื่องของการ เรียนในเรื่องของการปรับวิธีการสอนให้ไปกับยุคของดิจิตอลได้นะคือคือถามว่าจริงแล้วเนี่ยในในอาเซียนด้วยกันเนี่ยต้องมองเงี้ย ทำไม สิงคโปร์เนี่ยเขาประสบความสำเร็จก็เนื่องจากประชากรสิงคโปร์ของเขาไม่มาก ของเราเนี่ยหกสิบห้า หกสิบหกล้านเนี่ยการจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยคงจะไม่ง่าย แต่ว่าคงต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือ ครูเราเริ่มคุ้นเคยกับเทคโนโลยี ครูเราเริ่มปรับตัวจากหนึ่งปีที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราให้เวลาครูในการเรียนรู้เราสร้างสื่อที่ครูสามารถเข้าถึง ครูส่วนหนึ่ง พัฒนาได้นะครับและสามารถจะใช้พวกดิจิทัลแพลตฟอร์มให้เกิดประโยชน์ สูงสุดได้ขอให้ครูได้เห็นตัวอย่างให้เห็นแบบที่ดีผมว่าก็ทำได้